คุณหมอต้อย
หมอต้อยหรือคุณอัมพรสุขสมประสงค์เจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงานอาวุโสปัจจุบันทำงานมาเป็นเวลาสามสิบเจ็ดปีมีความขยันมุ่งมั่นปฏิบัติงานโดยไม่ย่อท้อมาทำงานตั้งแต่หกโมงเช้าก่อนลูกน้องและกลับหกโมงเย็นหลังลูกน้องเป็นประจำและทุกวันคุณหมอต้อยจะคอยถามสารทุกข์สุขดิบของคนไข้และปฏิบัติหน้าที่ด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสพร้อมอุทิศตนเพื่อรักษาผู้ป่วยให้หายจากโรคภัยต่างๆจึงไม่น่าแปลกใจครับคุณหมอต้อยจะเป็นที่รักและเคารพของชาวบ้านและเจ้าหน้าที่รพสตแหลมบัวแห่งนี้ครับ
และตอนนี้นะครับผมก็นั่งอยู่กับหมอต้อยนะครับผู้ที่ได้รับการโหวตให้เป็นเจ้าหน้าที่หัวใจทองคำนะครับหมอต้อยครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้โหนี่คือเจ้าหน้าที่ที่ได้ใจจากชาวบ้านทุกคนจนได้รับการโหวตให้เป็นเจ้าหน้าที่หัวใจทองคำครับ
รู้สึกดีใจนะคะที่ชาวบ้านก็ให้ความเคารพแล้วก็นับถือเราแล้วก็ไว้เนื้อเชื่อใจเรา
อืม อืม เนาะ
ในการให้เราไปดูแลสุขภาพในชุมชน
ครับ เชื่อไหมครับมาถึงที่ทำงานมาก่อน เสร็จเรียบร้อยต้องกลับทีหลังด้วยมาก่อนสุดกลับหลังสุดเลยโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะเป็นหัวหน้าเนี่ยนะคะ
อืม
เราจะต้องเอ่อมีความรับผิดชอบสูงนะคะ
อืม
งั้นตอนเช้าเนี่ยเราจะต้องมาก่อนเพื่อมาดูแลความเรียบร้อยในการที่ว่าเรา
อืม
น้องๆเนี่ยเขามีความพร้อมเตรียมความพร้อมจะให้บริการกับชาวบ้านหรือยัง
ครับ มีคติเอ่อหรือหลักในการทำงานยังไงบ้างไหมครับหมอต้อยครับ
ถ้าคติของพี่นะคะก็คือว่าถ้าเราจะคิดตั้งใจแล้วเราจะทำอะไรแล้วก็ต้องทำให้ดีให้ดีที่สุดเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยเขาเห็นว่า
อืม อ๋อ อืม
เมื่อมารับบริการที่รพสตของเราแล้วเนี่ย
ครับ
จะได้รับความประทับใจกลับไป
อืม สิ่งที่อยากเห็นที่อยากจะให้เกิดกับคนในชุมชนแหลมบัวเนี่ยคืออะไรครับ
ก็อยากจะให้ประชาชนของเราเนี่ยนะคะ มีการดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ
อืม
ชุมชนของเราเนี่ยนะคะให้มีความเข้มแข็ง
อืม อืม
อสมของเราก็มีความเข้มแข็งในการที่จะดูแลสุขภาพของประชาชน
ครับ
โดยให้ประชาชนเนี่ยเขามีความรู้แล้วก็มีการพึ่งพึ่งตนเองได้
อ่า อืม ฝากอะไรถึงทุกๆคนที่กำลังชมรายการอยู่หน่อยแล้วกันนะหมอต้อยนะในเรื่องของการดูแลสุขภาพโดยเฉพาะเนี่ยชาวชุมชนแหลมบัวครั้งนี้เนี่ยครับ
ก็ขอให้ เห็นว่าเราเนี่ยเป็นเหมือนเหมือนพี่เหมือนน้องนะคะในการ
อืม
ช่วยกันดูแลแล้วก็สิ่งใดที่ได้จาก โรงพยาบาลของเราเนี่ยนะคะในเรื่องของการดูแลสุขภาพ
ครับ อืม
ที่ทางพวกเราได้แนะนำไปในเรื่องของการออกกำลังกายเรื่องการรับประทานอาหารนะคะ
อืม อืม
อันนี้ก็ขอให้เอาไปปฏิบัติ
และนี่ก็คือหมอต้อยนะครับผู้ที่ได้รับการโหวตจากชาวบ้านให้เป็นเจ้าหน้าที่หัวใจทองคำของรพสตแหลมบัวขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ และหลังจากที่เราได้พูดคุยกับหมอต้อยแล้วเนี่ยนะครับผมก็ทำให้เรารู้เลยนะครับว่าต้องใช้ทั้งความขยันความทุ่มเทแล้วก็ความอดทนนะครับถึงจะสามารถสร้างสุขภาพที่ดีให้กับชาวบ้านในชุมชนได้ครับและสำหรับวันนี้นะครับเวลาของรายการอโรคาเรียลิตี้สุขภาพดีทุกตำบลก็หมดเวลาลงแล้วนะครับส่วนสัปดาห์หน้านะครับเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปที่รพสตแห่งไหนก็ต้องคอยติดตามกันได้ใหม่นะครับผม กับรายการ อโรคาเรียลิตี้สุขภาพดีทุกตำบลนะฮะเวลาบ่ายสองโมงถึงสองโมงครึ่งทุกๆวันอาทิตย์แบบนี้นะครับทางช่อง เอ็น บี ที นั่นเองส่วนวันนี้ตัวผมนะครับและเจ้าหน้าที่ของรพสตแหลมบัวทุกคนต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
ถ้าฉันอ้วนเธอจะรักฉันอยู่ไหม ถ้าฉันดื่มหนักเธอจะแค่ฉันแค่ไหน ถ้าฉันนอนกรนเธอจะทนฉันได้ไหม ถ้าฉันไม่สบายเธอจะดูแลฉันยังไง